เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยซีมาครีม ครีมเปลี่ยนสีผมดิปโซทริโอแมช
อ้าวตอนนี้เก็บตังค์เลย
โอ้ย เอาเก็บตังค์อะไรเลยเฮีย
ทำไม
จะคิดเงินเลยเหรอ
ขี้เงินเลย
อ่ามามามาเท่าไหร่
ก็มีกาแฟสองแก้วปลาทั้งโกสองตัวก็สี่ร้อยยี่สิบบาท
เฮียนี่จะบ้าแล้วไงเนี่ย นี่ปลาท่องโกหรือปลาช่อนทำไมแพงจัง
มันรวมกับของเก่าด้วยที่ลึกค้างไว้
ว้ายเฮียไปดูของเก่าของใหม่เดี๋ยวก็งงหรอก
ไม่งง หรืองงคนเดียวอ้วนไม่เคยงง
โอ้โหแพงอะสี่ร้อย
เอามามาสี่ร้อยยี่สิบ
ก็ติดไว้ก่อนไม่ได้เหรอ
เอาละเอาละเอาละไม่ต้องเถียงกัน 420 ก็ 420 พี่จ่ายเข้าไป
อ้าว นี่พูดเหมือนจะจ่ายเองเฮียฉันมีอยู่ห้าสิบบาทเองอะ
โอ้ยห้าสิบบาทไม่เอาเราเอาสี่ร้อยยี่สิบ
เอาไปห้าสิบก่อนแล้วกันนะ
เตีย เอาไปเถอะนะ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย หมุนสุภาษิตที่เขาบอกไงกำขี้เหม็นเหม็น
ใช่ที่ไหนสุภาษิตเขาบอกว่ากำขี้ดีกว่ากำเก่า
อ๋อ ที่หัวขาวอย่างนี้คงเป็นวิบากกรรมใช่ไหม
อุ้ยรู้ได้ไง
เขาเรียกว่ากรรมขี้ดีกว่ากรรมตด
เฮ้ย ยังไงวะ
ก็หมายถึงว่าสิ่งของที่เราควรจะได้เนี่ย แต่ได้เพียงน้อยนิดก็ยังดีกว่าไม่ได้ เขาเรียกว่ากรรมขี้ดีกว่ากรรมตด
เอ็งพูดมีเหตุผล งั้นเฮียเอาไปห้าสิบหายกัน
เออกำขี้
ดีกว่าการสด
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยเมืองไทยประกันชีวิต สบู่เบเนตซีแอนอี
คุณลองเล่ารายละเอียดให้ฉันฟังหน่อยนะคะ ว่าใครเป็นคนฆ่า
คือว่านางปิ๋มนางปิ๋มเมียผมเป็นคนฆ่าลูกแท้ๆของผมครับ
โอ้นี่แสดงว่าแม่เลี้ยงฆ่าลูกเลี้ยงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันอิจฉาที่ผมรักลูกมากกว่ามัน ทั้งที่จริงแล้วผมรักลูกกับมันเท่าๆกัน แต่มันยังฆ่าลูกผมได้ลงคอ
โอ้ยตายแล้ว เมียคุณนี่ใจร้ายไส้ละกรรมจริง ๆ นะคะ
ใช่คุณตำรวจลองคิดดูสิครับ ลูกผมอะผมจะเอาไปทิ้งที่อื่นได้ยังไง
คุณคะ
ครับ
แล้วเมียคุณฆ่าลูกคุณตอนไหนคะ
เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมากเลยครับ ผมสงสารลูกผม ผมก็ออกไปเอาลูกผมอะเข้ามานอนบนเตียง
นมเตียง
แต่พอเมียผมตื่นขึ้นมาเจอลูกผม มันใช้ปังตอฟันลูกผมครับ
อ้าเฮ้ยตายแล้ว ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เออ
แล้วคุณพอมีหลักฐานบ้างไหมคะ
มีสิครับ ลายมือมันยังติดอยู่ที่ที่ด้ามปังตออยู่เลยครับนี่ครับลายมือมันครับ
ค่ะ ยิ้มรับรวน
ครับผม
อ่า เออ
มันเขียนเองเลยครับ
คุณคะ เอาลายนิ้วมือสิคะ
ก็ลายนิ้วมือมันก็ปนอยู่ในนี้แหละครับ
อ๋อ
เก็บไว้เป็นหลักฐานเลยครับ
ค่ะค่ะ นี่คือหลักฐานดีมากเลยนะคะ
ครับผม
แต่ว่าฉันอยากจะถามว่า แค่คุณเอาลูกไปนอนในห้องคุณเนี่ยนะเขาถึงกับฆ่าเชียวเหรอคะ
ครับ ใช่ครับ สาเหตุที่เขาฆ่า เพราะว่าลูกผมจะฉกเขาครับ
เดี๋ยวนะคะ
ครับผม
ลูกคุณจะจกเขา
ครับผม
เออลูกคุณเป็นอะไรเหรอคะ
คือว่าลูกผมเป็นงูครับนี่ครับนี่ครับ
อะ
นี่ครับ
คุณ
คือว่าผมรักเขาผมเจอเขาอยู่ข้างทาง ผมเลยเก็บเขามาเลี้ยงด้วยความสงสารครับ
ค่ะ เออคุณคะ
ครับ
ตกลงสรุปแล้วลูกคุณคือฮูเหรอคะ
อืมงูครับ
ฮูค่ะ
งู
ฮู
เฮ้ยหูก็หู
เอองูก็งู
เฮ้ย
เออ
อืมเฮ้ยผมทำยังไงดีเนี่ย
ใจเย็นก่อนนะคะ ฉันจะอธิบายให้คุณฟัง คุณเล่นเอางูเนี่ยก็ไปนอนในห้องนอน ถ้าเป็นใครใครเขาก็ฆ่า ถ้าเป็นฉัน ฉันปาดคอให้ตายเลยค่ะ
โอ้โห คุณก็พูดได้สิครับ คุณเป็นผู้หญิงเหมือนกันก็เข้าข้างกันสิ นี่ตกลงเนี่ยคุณจะรับแจ้งความปะเนี่ย
คงไม่หรอกค่ะ ถ้าหากว่าคุณจะแจ้งความไปสถานสวภานะคะ ที่นั่นนะมีหัวเยอะ
ถ้าจะแจ้งความต้องไปที่สถานสวภาเหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเข้าไปพรุ่งนี้ก็ได้นะคะ จะได้เจอฉัน
แล้วคุณไปทำอะไรอยู่นั่นครับ
ไปรอดูแลบลิ้น
สอนงูแลบลิ้น
ค่ะ
แลบยังไงครับ โอ้โห เออเดี๋ยวผมต้องรีบไปแจ้งความก่อนนะครับครับผม
เจอเลยค่ะเชิญเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคะเออคุณไม่เอาซากลูกคุณไปด้วยเหรอคะ
ให้เกียรติเลยครับ นี่เขาเรียกศพ เข้าใจไหมครับ
อ๋อศพเหรอคะ
ครับ
ค่ะ
ให้เกียรติผู้ตายด้วยอย่าเรียกซาก
อ๋อ
เออนี่เรียกศพ
ค่ะรบกวน รบกวนเอาศพลูกคุณไปด้วยค่ะ
เดี๋ยวผมจะเอาศพลูกผมบรรจุลงในถุงกันนะครับ
ค่ะ
ไม่น่าเลย
เออ
อายุสั้นจริง ๆ เลยวาวๆลูกพ่อ
ค่ะค่ะ รีบไปเลยนะคะ
ครับผม
เอาหลักฐานไปก็ด้วยค่ะเรียบร้อยนะคะ
ครับ
โอ้โห คุณมาเป็นเยื่อโมง ที่แท้ก็เป็นฮู ปัญญาอ่อนมากเลยนะคะ ไม่ไหวไม่ไหวคนสมัยนี้
อ่า
อุ้ย
อ่า นี่คุณน้ำหวานคนสวย
สวัสดีค่ะ
อันนี้ของคุณครับ นี่
ขอบคุณมากนะคะ
อืม อันนี้ขนมโสเพณีปาร์ปครับนี่
เออขนมอะไรอะคะ
อ่าคือเดี๋ยวนี้เขาห้ามพูดคำว่ากะหรี่ปั๊บครับมันดูไม่ดีก็เลยเรียกเป็นโสเพณีปั๊บครับผม
โอ้ ขอบคุณมากนะคะ เออเอ้ย
ไม่ได้มีแต่หมวดนะครับ ผมก็มีมาให้ครับ นี่สำหรับคุณน้ำหวาน ผู้หญิงหน้ายาวๆครับผม
ขอบคุณค่ะ เออ
ผู้หญิงหน้าหวานๆอย่างคุณครับ
เอ้ยขอบคุณมากนะคะซื้อของมาให้เต็มเลย
แหมไปว่าเขาไหนลองยืนใกล้กันดิคุณน่ะหน้าเขายืนใกล้กันเนี่ยเหมือนรองเท้าแตะคู่นึงเลยนะ
อืม นี่หน้านะคะไม่ใช่ต้นเท้า
เออตามตามตามสบายครับ แล้วเป็นไงวันนี้มีเรื่องอะไรวุ่นวายไหมครับ
อ๋อวันนี้ไม่มีอะไรวุ่นวายนะคะ วันนี้ปกติดีค่ะ
อืมดีแล้วดีแล้วดีแล้วอ่า
ขอบคุณมากนะคะ
อืมแล้วพรุ่งนี้คุณมาทำงานปกติใช่ไหม
เออกำลังจะพูดพอดีค่ะ คืออยากจะบอกหมวดว่าพรุ่งนี้ขอลางานหนึ่งวันค่ะ
คุณจะลาไปไหนล่ะ
จะลาไปสถานสวภาค่ะ
ไปทำไมที่นั่น
ไปโดนงูแลบลิ้น
ที่งูแลบลิ้นเป็นเนี่ยเพราะคุณสอนเหรอ
ใช่ค่ะ งูส่วนมากก็แลบลิ้นไม่ค่อยเป็นต้องจ้างฉันไปโดนค่ะ
อุ้ยตายแล้วไหนแลบลิ้นยังไงครับ
แลบลิ้นแบบนี้นะคะเฮ้
โอ้ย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 นี่ไม่ธรรมดาเลยนะลิ้นคุณเนี่ยเออผมว่าถ้าเกิดนอกจากไปสถานสาวภาแล้วไปที่ไปรษณีย์ได้ไหมครับ
ค่ะ ไปทำอะไรคะ
ไปเรียนสแตมป์ติดซองจดหมายอะครับ
แหมเอออุ้ยไม่พอหรอกค่ะ
ไหนลองอีกทีนี่ไหนลองอีกทีนี่
แหม
อุ้ยตายแล้วอื้อหือพรุ่งนี้ไปบ้านผมเลย
ไปทำอะไรคะ
ไปเรียนทุเรียนให้เป็นแตงโม
อุ้ยไม่ไหวหรอกค่ะ เดี๋ยวลิ้นฟังไปโดนหูไม่ได้ ยังไงก็ขอลานะคะ
อืม ครับผมได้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 
ไม่ปล่อย
ก็ปล่อยไงจะไปไหนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถีบนะ
ไม่ปล่อย อย่า
แล้วถีบเข้าใจไหม
ไปฉัน
ผมจะกลับบ้านผมไปแอฟริกาไม่อยู่ที่นี่อีกแล้ว
ฉันจะไปกับคุณ ฉันจะไปกับคุณ
เธอรู้จักบ้านฉันนะ
ฉันไม่รู้จักแต่ฉันจะไปฉันจะไป
ก็ให้ปล่อยไงบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถีบนะ
เฮ้ยอะไรเขาเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋
แล้วถีบ
ยวใจเย็นครับ
เข้าใจไหมแล้วถีบปล่อย
ฉันรัก
ปล่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณ
ปล่อยไม่ไม่ไม่ปล่อย
เดี๋ยว
ก็บอกให้ปล่อยไง
ใจเย็นๆเอางี้นี่ผมเอาใจเย็นครับมีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจาเฮ้ยไม่ได้
บอกให้ปล่อย ขอโทษครับตำรวจ
ตำรวจค่ะ
เออเชิญครับเชิญเชิญ
สวัสดีครับตำรวจ
เออสวัสดีครับ
ถ้ามีปัญหาอะไรมีปัญหาอะไรเคลียร์ได้เลยมานี่เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
สวัสดีครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
เคลียร์เคลียร์เลยเคลียร์เคลียร์กับผมีเลย
ม มีเรื่องอะไรครับอ่ะ
เอาผมติดคุกอีกทีหนึ่งไม่ไหวแล้ว
ทำไมอยู่ๆอยากติดคุกครับ
ใครทำได้ใครจะยอมอะดูมันดิ นี่ไม่ตื่นนอนไม่ทำอะไรเลยเช้าเขาขอหนึ่งหมื่นบาท เที่ยงเขาขอสองหมื่นเย็นเย็นเขาขอสามหมื่นแล้วดูมันดิ
เช้าขอหมื่นกลางวันสองหมื่น
ฮะ เออ
เย็นอีกสามหมื่น
ใช่
เข้าไปทำอะไรอ่ะ
ก็กูไม่เคยให้มันอะอะไรนักหนา ดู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 เขาจับมันจับผมจับผมติดกูไม่เอา
เดี๋ยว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 
นี่ มึงได้กูแล้วมึงจะทิ้งกูเหรอ
ผมไม่อยากอยู่กับมัน ใครได้เธอ
เธอแหละ
ที่เธอโกหกฉันไม่ใช่เหรอ
ฉันโกหกอะไรเธอล่ะ
คุณสารวัตรเขาบอกว่าเขาเป็นผู้หญิงเขาไม่ใช่ผู้หญิงเขาเป็นผู้ชาย
แหมและทีล่ะทีเธอล่ะเธอ
เดี๋ยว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 ค่อยๆพูดไหนคุณลองเล่าดิว่ามันเกิดอะไรขึ้น ที่คุณไม่อยากอยู่เขาเพราะอะไร
นี่เขาเป็นผู้ชาย แต่เขาโกหกผมว่าเขาเป็นผู้หญิงอะดูดิ
แล้วคุณรู้ได้ไง คุณรู้เมื่อไหร่เนี่ยว่าเขาเป็นผู้ชาย
นี่ เมื่อเมื่อวานเนี่ย
คุณอยู่กินกันมากี่ปี
เอ่อสามปีครับ
ฮะอยู่กินกันมาสามปี เพิ่งรู้ว่าเขาเป็นผู้ชายเมื่อวาน
ใช่
บ้าปะเนี่ย
นี่เขาโกหกโกหกว่า
คุณตำรวจคะ และที่เขาโกหกหนูล่ะคะ คุณตำรวจเขาเขาโกหกหนูค่ะ
โกหกว่าอะไร
เขาบอกว่าเขาอะเป็นเจ้าเงาะเจ้าค่ะเขาเป็นเจ้าเงาะ
ว่า
แล้วเขาบอกว่าถ้าเขาหล่อถอดรูปได้ เขาจะเป็นพระสังทอง แต่อยู่กันมากี่ปีแล้วคุณตำรวจ มันไม่ถอดรูปสักที
คุณตำรวจครับจะ
ครับผม
ผมจะถอดได้ยังไง เวลาผมไปถอดนี่ผมไปถอดในห้องน้ำเขาไม่เห็นหรอก
แล้วทำไมแกไม่ถอดให้ฉันดูล่ะ
ก็ฉันอายดิ
เอาใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นนะคะใจเย็นนะคะ
ใจเย็นใจเย็น ผมว่าเอางี้ว่าผมว่าคุณกลับบ้านไปเคลียร์กันให้เรียบร้อยดีกว่าครับ
จะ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 
ไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
กลับไปที่ไหนผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยอย่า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 
ผมผมไม่อยากอยู่กับเขาผมไม่อยู่อะ
ใจเย็นๆนี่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 โรงพักนะครับ ที่นี่โรงพักนะครับ
ก็นั่นไงไม่ใช่ร้านข้าว ผมรู้ครับ
แล้วคุณบอกว่าคุณจะมาติดคุก
ใช่
คุณติดคุกไม่ได้ ในเมื่อคุณไม่มีความผิด คนที่จะติดคุกได้ต้องมีความผิด
อ๋อต้องทำลายร่างกายคนก่อนจะได้ติดคุกเหรอ
ถ้าเกิดต่อยหรือว่าทำร้ายร่างกายคนเนี่ยถือว่าอันนั้นมีความผิดสามารถติดคุกได้
ว้าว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 ไอ้อย่างนั้นดีกว่าไม่ใช่ไหม
ยังไงอะไร
นี่เธอนี่นะ
เฮ้ย
ครับ ผมยอมติดคุกครับ
คุณตำรวจคะ
อะไร
หนูไม่เอาเรื่องค่ะ ไปอยู่มัน
เอางี้ไป
ฉันไม่อยากอยู่กับเธอ
ไปไปในเมื่อไม่มีเจ้าทุกข์แล้วไปกลับบ้านคุณไปไปเคลียร์กันที่บ้าน
คุณตำรวจว่าอะไรไม่มีเจ้าทุกข์
ถ้ามีเจ้าทุกข์แล้วคุณถึงจะติดคุกได้
ว่าถ้ามีเจ้าทุกข์ใช่ไหม
ถูกต้อง
นี่นะเอาวะยอมติดคุก
โอ้ยนี่จ้า
จับผมเหอะ
จัดการจับมัน
คุณไม่ต้องคิดมากครับ หมวดเขาไม่เอาเรื่อง
จะบ้าเหรอเข่าก็แหลมหนักก็หนัก จับมัน
เอาครับผม
จับมัน
ไปเลยอยากติดคุก
อย่ามายุ่งกับชีวิตฉันเลย
สมใจอะ
ดีไปจ้าปล่อยไป
ไป อ๋อครับผม
จ้าปล่อย
อันนี้นี่นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ยนี่ตำรวจ
ไม่เขาบอกว่าปล่อยเขาปล่อยไง
ปล่อยทำไมเนี่ยฮะ
อ้าวก็หมวดสั่งบอกจาปล่อย
ก็รู้แล้วว่าจ่าปล่อย หมายถึงว่าจ่าปล่อย จับมันไปเข้าคุก
อ๋อเนี่ยชื่อผม
เออ
ผมไม่รู้ขอโทษครับ
พี่ลอยพี่ลอย
อ๋อไม่ใช่ลีลอย ผมไม่ได้ลอย
ไปไปไป
อย่าไปยุ่งกับชีวิตผม
พี่ลอยคุณตำรวจคุณตำรวจค่ะ
ไป
มีอะไรแล้วคุณ นี่อะไรเนี่ย
จับหนูไปอยู่กับมันที
จับหนูไปอยู่กับมันที นี่ถ้ามึงตบอีกทีกูสวนมึงจริงนะเนี่ยฮะ
หนูอยากอยู่กับผัวหนู
ไป กลับบ้านอีกห้าวันค่อยมารับตัวมัน
ห้าวันจริงๆนะคะ
เออ ไป
พี่ลอยค่ะ
เดี๋ยว เอารองเท้าไปด้วย
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย Diamond Blue ผงเงาบัวผสมผงใบสะระแหน่ตราหมอเสง มีทั้งชนิดน้ำและชนิดเม็ด
ไป
หมวดคะหมวดคะใจเย็นนะคะ
ใจเย็นอะไรล่ะ ดูดิโดนตบฟรี
โอ้ยใจเย็นนะคะ หมวดขา
ถ้าจะให้ผมสบายใจแลบลิ้นดูก่อน
เอ่อเอ่อเอาหมวดหมวดหมวดคะ
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเคลียร์กับไอ้นั่นก่อนเดี๋ยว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 
หมวดโอ้ตายแล้ว วุ่นวายมากเลย ลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน
เฮ้ย
ตั้งแต่เป็นสาวจำได้
หาผู้ชายสุดสะอาด
อะ นางหมวย อย่าไปไหนไม่ทราบคะ
ทำไมฉันต้องบอกเธอฮะยายน้ำหนอง
น้ำหวาน ฉันชื่อน้ำหวานเรียกให้มันถูกถูกๆ
เออ ก็จำผิดจำถูกบ้าง ทำไมฉันต้องบอกเธอยายน้ำหวานไปแล้ว
แน่แน่แน่อุ๊ย
อะไร
จะไปไหนบอกมาก่อน
ฉันจะเอาข้าวเอาน้ำไปส่งให้สาราวัตร
อ้าวทำไมไม่ไปที่วัดอะที่นี่โรงพักไม่มีสารวัตรหรอก
อืมเอ๊ะอย่ามาตลกย้อยๆกับฉันนะยะสาราวัตรนี่หมายถึงตำแหน่งอย่าสารวัตรไม่ใช่บริเวณวัดสาราวัตรอะไรอย่างนั้นอุ้ยหมดธุระแล้วใช่ไหม
อืมเฮ้ย
ไปแล้ว
อุ้ยนี่นางหมวยก่อนที่จะเข้าห้องสารวัตรได้เขาต้องโทรขออนุญาต
อะไร เดี๋ยวก่อนได้ยากเกิน
อย่าเพิ่งเข้าไปนะ
เออ
แป๊บหนึ่งฮัลโหลสารวัตรคะนางหมวยมาส่งกับข้าวให้เข้าไปได้หรือเปล่าคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
ว่ายังไง
เข้าไปเลย
ฉันงั้นฉันกลับแล้ว
อืม ไปเลยไปนางหมวย นี่ตกลงจะกลับหรือจะเข้ากันแน่เนี่ย
ก็เข้าสิ ฉันเข้าได้ตั้งแต่แรกแล้ว ยึกยักอยู่ได้
ก็เข้าไปสิ
รู้แล้ว
อัดยาแล้วก็เข้าไป
เดี๋ยวเดินตามติดติดๆฉันมา ส่งฉันเข้าห้องหน่อย
ต้องไปส่งเลยเหรอ
ส่ง
ได้
ใกล้ ๆ นะ
อืม
ตามมาอืม
เชิญ จะได้ปลอดภัยปลอดภัยโอ๊ยอีนางหมวยหืมจะออกมานะเดี๋ยวโดนตบก็ดู
เออเออ
อุ้ย
เอ๊ะคุณน้ำหวาน
ค่ะ
ขณะที่ผมทานข้าวอยู่เนี่ย ห้ามใครเข้ามารบกวนไม่อันขาดเข้าใจไหม
อ๋อได้ค่ะ
เฝ้าไว้ให้ดี
ค่ะ
ห้ามใครเข้ามาเด็ดขาดนะ
สารวัตรครับ
อ่าคืออ่ะคือ คือติกำลังอ่าเขากำลังเตรียมอาหาร หมวยกำลังเตรียมอาหารครับ
อ๋อเดี๋ยวมาหารเอาเอาผ้ามาคลุมเพื่อเป็นกัน
อ๋ออ๋อไม่ไม่อันนั้นเขาจะใส่ผ้ากันเปื้อนถ้าเดี๋ยวอาหารจะไปเลอะอยู่ในโรงพักครับ
โอ้ ผ้ากันเปื้อนเดี๋ยวนี้เป็นผ้าถุงเลยเหรอคะ
เออเอออาธนะมันไม่ใช่เรื่องของคน
อ๋อ ค่ะ
เดี๋ยวผมจะทานอาหารนะครับ ห้ามใครเข้ามารบกวน แล้วก็เออที่สำคัญนะถ้าเกิดว่าภรรยาผมมานะบอกว่าผมออกไปตรวจท้องที่เข้าใจไหมครับ
เอออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะอะไรกัน
สารวัตรคะคือดิฉันไม่รู้จักคุณนายของสารวัตรค่ะ
อ๋อคุณเพิ่งมาอยู่ใหม่นี่นะ
ค่ะ
คือเมียผมอะลักษณะดูง่าย ๆ ก็จะท้องป่องๆนิดนึง
ปองปอง
อ่า แล้วก็ผมขาว
ผมขาว
แล้วก็มีหนวดด้วย
อ๋อ เออทำทำไมต้องมีหนวดอะคะ
จะห้าทำไมฮะ อ๋อ คือเมียผมนะเขาแพ้ฮอร์โมนนะครับ
โอ้เป้ฮอร์โมนแล้วที่ท้องป่องป่องก็ท้องเหรอคะ
ครับ เอาเปล่าเขาอ้วนครับ
อ๋อ
เขาอ้วนครับนะแต่คุณตามทำตามที่ผมสั่งแล้วกัน
ค่ะ
ห้ามใครเข้าไปรบกวนเข้าใจไหม
ได้ค่ะ
เอาเฮ้ยไอ้เชิด
ทำไมพี่
ทำไมโรงพักมันมาตั้งอยู่ตรงนี้วะ
เอ้าผมจะไปรู้ได้ยังไงอะพี่
ฮะเมื่อก่อนมันอ้าว
อะไรพี่
ชัดเลย ฉันฝังเพชรดาราฉายไว้ใต้ศาล
ไม่ใช่เพชรเพชรพี่ฝังไว้ไหนแน่
ไม่ใช่ เม็ดเบ้อเร่อราคาพันกว่าล้าน
อันนั้นเลย
ฉันฝังไว้ใต้ศาลนี่แหละ
แน่นอนนะพี่
ฉันจำได้
เอาก็ขุดเลยสิ
เออ จะเอาไว้ทำไม
เออจะอ่ะอ่ะ
ขุดอะไรกันจ๊ะ
อ่ะ
อ๋อ ขุดหาเพชรที่ฝังไว้อะครับเอ๊ะเออมันไม่ใช่ มันคือ
อะไรอะ
ผมมาขุดหาไส้เดือนครับครับ
เมื่อก่อนศาลเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงข้างในโรงพักนู่น เออ แล้วก็นี่ก็สร้างโรงพักเสร็จปั๊บเขาก็ย้ายมาตรงนี้
ฮะ เมื่อก่อนศาลอยู่ในโรงพักตรงโน้น
ใช่
เขาสร้างโรงพักแล้วย้ายศาลมาตรงนี้
ถูกต้อง
เอ อ ขอบคุณมากครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยรู้เรื่องแถวๆนี้นะครับ
จะบอกให้พอย้ายไปตรงนี้นะ ชาวบ้านน่ะถูกหวยไม่เว้นแต่ละงวดเลยนะ
พูดไปเล่นไป
แม่นถูกกันทุกงวดเลย ฉันยังได้มาสองตัวเลยงวดที่แล้วอะ
หวยเหรอ
ไส้เดือน
อ้า
นี่ไงไส้เดือนคุมไง
คุณไปตกปลาเหมือนกัน
อ๋อ แล้วนี่จะไปไหนอะ
นี่ คุณนายมายิ
อ๋อ จะเอาข้าวไปให้สามีจ้า
อ๋อ สามีติดคุกอยู่
เฮ้ยปากเสีย สามีฉันเป็นสารวัตรย่า
อุ้ยตายแล้วเมียเมียนายตำรวจ
โอ้ย
ใช่
เอ้ยไม่ทราบว่าใส่เป็นโตแบบนี้แกงอะไรครับ
แกงแกะจ้ะ
ฮะแกงแกะ แกะแพะอะไรแบบนี้เหรอครับ
ไม่ใช่ ซื้อเป็นถุงแล้วมานั่งแกะใส่บินโตจ้ะ
มีหลายแกงไหมครับ
แล้วก็มีแกงนี้อีกจ้า
แกงอะไรครับ
แกงเจ็ดแปดเก้า
วายอย่า
อุ้ยเคยได้ยินแต่หนึ่งสองสาม
เออ นี่ฉีกไปเจ็ดแปดเก้าเขาเรียกแกงอะไรครับ
แกงเลียง
ว้าย
ล้อเล่นจริงๆแล้วว่าผัดพริกขิงกับไก่ย่างจะไปให้สามีไปก่อนนะจ๊ะ
สวัสดีครับคุณนายครับ
ครับสวัสดีจ้า
อุ้ยเซ็กซี่หุ่นดีมากเลย
ไอ้ตายแล้ว
ตายแล้ว
ไอพี่
ศาลพระภูมิมันย้ายออกมาตรงนี้ นั่นแสดงว่าเพชรที่ฉันฝังไว้ใต้ศาลพระภูมิก็อยู่ในห้องขังตรงนั้นสิวะ
โอ้โห แล้วเราจะทำยังไงอะพี่อย่างเงี้ย
เอาละในเมื่อเราเข้าไปขุดในห้องขังไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ขุดจากข้างนอกเนี่ย ให้ไปทะลุในห้องขังนั้นสิวะ
อื้อหือมันจะใช้เวลานานไหมเนี่ย
ไม่เกินห้า
ห้าชั่วโมง
ห้าสิบปี
โอ้โห
นี่จากตรงนี้ไปนู่นน่ะเกือบหลายร้อยโลนะ
อะแต่ว่าคุ้มค่า
เอาแค่นั้นขุดเลยเพื่อน
ได้พี่
ขุด ตั้งใจขุดหน่อยเร็ว
มาโยโกโทไม่ลืมชะตอโนลานั่งลุง ไม่ลืมกินน้ำปรุง ไม่ลงแกงสีสีวิไลหายมันอะเฮ้ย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 หยุดหยุดนะถอยไปนี่มาทำอะไรลุง
จะบ้าเหรอฉันเป็นผู้หญิงมาเรียกลุงได้ไงยะ
อ๋อเป็นผู้หญิงเหรอ
ใช่
นี่เป็นผู้หญิงแล้วทำไมมีหนวด
อ๋อแพ้ฮอร์โมนค่ะ
แพ้ฮอร์โมน
ใช่
อุ๊ย แพ้ฮอร์โมน หน้าแก่ๆ หัวขาว มีหนวดพุงป่อง ว้าย ตายแล้ว สวัสดีค่ะ คุณนายสมฤดี
สวัสดีจ้า
อุ๊ยขอโทษนะคะ มองผิดไปค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้า ฉันไม่ถือ
อ้าเออคุณ คุณนายทิ้งทิ้งปิ่นโตทำไมคะ
ก็ฉันบอกแล้วไงฉันไม่ถือ
อุ้ย